ดีครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบสมมติฐานของกลุ่มตัวอย่างการทดสอบ T ด้วยโปรแกรม S P S S กันนะครับ กระบวนการทางสถิติ T-test เป็นการแจกแจงแบบ Student T สำหรับเปรียบเทียบค่าเฉลี่ย สอง ค่า นอกจากนั้นยังแสดงค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และความคลาดเคลื่อนมาตรฐาน ในแต่ละตัวแปรด้วย จะนำเสนอใน สาม หัวข้อ คือ หนึ่ง การวิเคราะห์กรณีเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างกับประชากร หรือค่าคงที่ในทฤษฎี สอง การทดสอบสมมติฐานของกลุ่มตัวอย่างสองกลุ่มที่เป็นอิสระจากกัน สาม การทดสอบสมมติฐาน ของกลุ่มตัวอย่างสองกลุ่มที่สัมพันธ์กัน
เรามาเริ่มทำตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ การวิเคราะห์กรณีเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างกับประชากรหรือค่าคงที่ในทฤษฎี ใช้ทดสอบค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างกับค่าเฉลี่ยของกลุ่มประชากร หรือค่าคงที่จากทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่ง หรือค่าคงที่ใดค่าคงที่หนึ่ง ที่ผู้วิจัยต้องการเปรียบเทียบ มีสมมติฐานเป็น เอช ศูนย์ คือ มิวเท่ากับศูนย์ เอช หนึ่ง คือ มิวไม่เท่ากับมิวศูนย์ เรามาดูที่ตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะครับ ตามทฤษฎีทางเคมีของสารประกอบชนิดหนึ่ง มีส่วนประกอบของเหล็กคิดเป็น สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อทดสอบทฤษฎีนี้นักเคมีได้ทำการทดลองกับสารประกอบชนิดต่างๆ เก้า ครั้ง ปรากฏว่ามีเปอร์เซ็นต์ของเหล็กผสมอยู่ดังนี้ สิบเอ็ดจุดหก สิบสองจุดหนึ่ง สิบจุดสี่ สิบเอ็ดจุดแปด สิบเอ็ดจุดสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบจุดสี่ สิบเอ็ดจุดแปด จะตัดสินได้หรือไม่ เปอร์เซ็นต์ค่าเฉลี่ยของเหล็กในสารประกอบจะแตกต่างไปจาก สิบเอ็ด อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ เราจะได้สมมติฐานทางทฤษฎีสถิติ เอช ศูนย์ คือ มิวหนึ่ง เท่ากับ สิบเอ็ดจุดแปด เอช หนึ่ง คือ มิวหนึ่ง ไม่เท่ากับ สิบเอ็ดจุดแปด เราจะมาเริ่มทำเลยนะครับ ไปที่ variable view ตั้งค่า name เป็น mix ก็คือผสมนะครับ ส่วน type เนี่ยเอาเป็น numeric weight เอาเป็น สอง นะครับ ส่วน decimal เอาเป็น สอง เอาเป็น หนึ่ง ครับ ส่วน label ไม่ไม่ใส่อะไรครับ value ก็ไม่ได้ใส่ครับ ไป missing เลยนะครับ ไปที่ discrete missing value อันนี้ใส่เป็น เก้า เก้าเก้า นะครับ ส่วนคอลัมน์เนี่ยเราก็จะไม่ทำอะไรมันครับ Align ก็เลือกได้ว่าเอาซ้ายหรือขวาหรือกลาง ส่วน Measure เนี่ยเอาเป็น Scale นะครับ เราไปใส่ข้อมูลกันเลยนะครับ สิบเอ็ดจุดหก สิบสองจุดหนึ่ง สิบจุดสี่ สิบเอ็ดจุดแปด สิบเอ็ดจุดสาม สอง สิบเอ็ด สิบจุดสี่ สิบเอ็ดจุดแปด พอเรากรอกข้อมูลครบแล้วเราไปที่ Analysis Compare Mean แล้วก็ One Test One Sample T-test เราจะได้หน้าต่างนี้ออกมา แล้วก็ลาก Mix ไปที่ Test Variable จากนั้นเราต้องการหาว่า หนึ่งจุดหนึ่งแปด เนี่ย มีนัยสัมพันธ์ของเปอร์เซ็นต์เหล็กเท่าไหร่ เราก็ใส่ไปที่ช่อง Test Value สิบเอ็ดจุดแปด จากนั้นให้หากดโอเค เราก็จะได้หน้าต่างนี้ออกมา คือค่าเฉลี่ยหรือ mean เท่ากับ สิบเอ็ดจุดสามเจ็ด Standard Deviation เท่ากับ ศูนย์จุดหกสี่เก้า Standard Error Mean เท่ากับ จุดสองหนึ่งหก ส่วนตารางที่สอง ที่เรา test value คือ สิบเอ็ดจุดแปด ไปนั้นคือค่า t เท่ากับ ลบหนึ่งจุดเก้าห้า ค่า df เท่ากับ แปด ส่วนค่า sig เท่ากับ จุดศูนย์แปดเจ็ด mean difference เท่ากับ ลบจุดสี่สองสอง ส่วน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidence interval of the difference ค่า lower คือหรือค่าต่ำสุดเท่ากับลบจุดเก้าสอง ส่วน upper คือค่าสูงสุดเท่ากับจุดเจ็ดศูนย์ มีส่วนประกอบของเหล็กต่างไปจาก สิบเอ็ดจุดแปด อย่างไม่มีนัยสัมพันธ์ทางสถิติ นั่นคือค่าเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์ของเหล็กในสารประกอบเป็นกลุ่มตัวอย่างไม่แตกต่างไปจาก สิบเอ็ดจุดแปด ครับ ในหัวข้อที่สอง การทดสอบสมมติฐานของกลุ่มตัวอย่างสองกลุ่มที่เป็นอิสระจากกัน หรือ t-test independent ในการทดสอบสมมติฐานกรณีที่ต้องการหาความแตกต่างของค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มหนึ่งว่าแตกต่างจากอีกกลุ่มหนึ่งหรือไม่ เราสามารถตั้งสมมติฐานได้ดังนี้ สมมติฐาน เอช ศูนย์ คือ มิว หนึ่ง เท่ากับ มิว สอง เอช หนึ่ง คือ มิว หนึ่ง เท่ากับ มิว สอง เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ การทดลองกับเด็กนักเรียนสองกลุ่มปรากฏว่าเด็กแต่ละคนมีคะแนนดังนี้ กลุ่มก สอง สี่ หก เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด สี่ ตามลำดับ กลุ่มข สี่ หก แปด สิบ เก้า แปด หก เก้า จงทดสอบคะแนนเฉลี่ยระหว่างสองกลุ่มนี้ว่าแตกต่างกันหรือไม่ เรามาเริ่มคำนวณในโปรแกรมกันเลยนะครับ ไปที่ Variable View ช่องแรกผมจะตั้งเป็น Group นะครับ ส่วนช่องที่สองจะตั้งเป็น Point ส่วนช่อง Type เนี่ยผมจะตั้งเป็น Numeric ทั้งคู่ครับ ส่วนจะตั้งเป็น ศูนย์ และ หนึ่ง ส่วน Point เนี่ยจะตั้งเป็น สอง ครับ ส่วน Label เนี่ยผมจะตั้งเป็นกลุ่ม กลุ่ม ส่วน Point เนี่ยผมจะตั้งเป็นคะแนน Value เนี่ยช่อง Group ผมจะใส่ หนึ่ง ให้เป็นกลุ่มก สอง แทนกลุ่มข จากนั้นกดโอเค ส่วน missing เนี่ยผมจะใส่ที่ เก้า ส่วน point เนี่ยผมจะใส่ เก้าสิบเก้า ครับ ส่วนคอลัมน์เนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน แล้วก็ align เราสามารถเลือกได้ว่าไปซ้ายหรือไปขวาหรือตรงกลางครับ ส่วน measure เนี่ยผมจะตั้งเป็น สเกลทั้งสองนะครับ อ่า เรามาใส่ข้อมูลกันเลย กรุ๊ปเนี่ยเราจะดูว่ากรุ๊ปหนึ่งมีกี่กี่ลำดับ มีเก้าลำดับก็ใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราใส่กรุ๊ปหนึ่งทั้งหมดเก้าลำดับ ส่วนกรุ๊ปสองมีแปด แล้วก็ใส่สอง แปดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ส่วน point เนี่ยเราจะมากรอกคะแนนกันเลยนะครับ สอง สี่ หก เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด สี่ สี่ หก แปด สิบ เก้า แปด หก เก้า พอเราได้กรอกข้อมูลครบแล้วเราไปที่ Analysis Compare Mean แล้วก็ไปที่ Independent Sample T-test นะครับ อ่า จากนั้นเราจะเอาคะแนนเนี่ย หรือ point ไปที่ช่อง t-test variable ส่วน group เนี่ย เราจะเอาไปที่ grouping variable จากนั้นเรากดที่ define จากนั้นกดปุ่ม define group อ่า จากนั้นให้ใส่กรุ๊ปหนึ่งเป็นเลขหนึ่งหรือแทนกลุ่มก กรุ๊ปสองเป็นเลขสองหรือแทนกลุ่มข จากนั้นกด continue ครับ อ่า พอได้แบบนี้แล้ว ให้กดโอเค แล้วจะแสดงหน้าต่าง input ขึ้นมาครับ อ่า เมื่อได้ตารางดังนี้ สรุปคือค่าเฉลี่ยกลุ่มกเท่ากับ ห้าจุดหนึ่งเอ็ด เอ้ย ขออภัยครับ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ หนึ่งจุดหก ส่วน Standard Error Mean เท่ากับ จุดห้าสาม ส่วนกลุ่มข ค่าเฉลี่ยเท่ากับ เจ็ดจุดห้า Standard Deviation เท่ากับ สอง Standard Error Mean เท่ากับ จุดเจ็ดศูนย์ ส่วนตารางที่สองนะครับ อ่า F จะได้ค่า จุดหกแปด ทั้งสอง ส่วน sig เนี่ยจะได้จุดสี่หนึ่งเก้านะครับ ส่วนค่า t เนี่ยจะได้ลบสองจุดเจ็ดสาม ส่วน ดี เอฟ เนี่ยจะได้ สิบห้า สังเกตในช่องที่ความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Confidence Interval of the Difference ถ้าค่าต่ำสุดและค่าสูงสุดค่อมศูนย์แสดงว่า ยอมรับ เอช ศูนย์ แต่ในตารางนี้ไม่ค่อมศูนย์แสดงว่าปฏิเสธ เอช ศูนย์ ยอมรับ เอช หนึ่ง สามารถแปลความหมายได้ว่ากลุ่มกมีค่าเฉลี่ย ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หก จุด ขอไปครับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ส่วนกลุ่มขมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ สอง เมื่อทดสอบความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยพบว่า คือกลุ่มขมีค่าเฉลี่ยสูงกว่ากลุ่มก อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับ หัวข้อที่ สาม การทดสอบสมมติฐานของกลุ่มตัวอย่างสองกลุ่มที่สัมพันธ์กัน หรือ t-test dependent ในกรณีเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยสองค่ามีความแตกต่างกันหรือไม่ โดยค่าเฉลี่ยทั้งสองค่านี้วัดมาจากกลุ่มตัวอย่างสองกลุ่มที่สัมพันธ์กัน โดยอาจจะวัดจากกลุ่มตัวอย่างกลุ่มเดียวกันสองครั้ง หรือมาจากกลุ่มตัวอย่างสองกลุ่มที่ได้รับจากการจับคู่คุณลักษณะที่เท่าเทียม มีวิธีการคำนวณหาความแตกต่างของค่าเฉลี่ยนี้ สมมติฐาน เอช ศูนย์ คือ มิว หนึ่ง เท่ากับ มิว สอง เอช หนึ่ง คือ มิว หนึ่ง ไม่เท่ากับ มิว สอง เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ นำเอาสุกรที่มีคุณสมบัติเหมือนกันมา แปด คู่แล้วแบ่งแต่ละคู่เป็น สอง กลุ่ม กลุ่มแรกกินรำอย่างเดียว กลุ่ม สอง กินรำกับผัก เลี้ยงมานาน หก เดือน จะได้น้ำหนักเป็นกิโลดังนี้ คู่ที่ หนึ่ง ห้าสิบ และ ห้าสิบสี่ คู่ที่ สอง ห้าสิบแปด และ หกสิบ คู่ที่ สาม ห้าสิบเอ็ด และ ห้าสิบเจ็ด คู่ที่ สี่ หกสิบ และ หกสิบสี่ คู่ที่ ห้า สี่สิบเก้า และ ห้าสิบสาม คู่ที่ หก ห้าสิบ และ ห้าสิบสอง คู่ที่ เจ็ด สี่สิบเจ็ด และ ห้าสิบ คู่ที่ แปด ห้าสิบเอ็ด และ ห้าสิบห้า เรามาใช้โปรแกรมคำนวณหาค่ากันเลยนะครับ ช่อง name ช่องที่หนึ่งให้ใส่ ให้ใส่กรุ๊ปหนึ่ง ส่วนช่องที่สองให้ใส่กรุ๊ปสอง ส่วนช่องท้ายเนี่ยให้เป็น numeric หมดเลยนะครับ weight เนี่ยให้เป็นสาม ทั้งสองอะไรนะครับ เอ้ยขอไปครับให้เป็นสองเป็นสองกับศูนย์นะครับ ส่วนช่อง label จะใส่เป็นกลุ่มที่หนึ่ง และกลุ่มที่สองนะครับ value เราจะไม่ใส่ ส่วน missing จะใส่เป็น เก้าเก้า เก้าเก้า นะครับ คอลัมน์กับ align เราจะไม่ยุ่งกันครับ ส่วน measure เนี่ยให้ใส่เป็น scale ทั้งสองนะครับ จากนั้นเราไปใส่กรอกข้อมูลกันเลยนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบแปด ห้าสิบเอ็ด หกสิบ สี่สิบเก้า ห้าสิบ สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสี่ หกสิบ ห้าสิบเจ็ด หกสิบสี่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสอง ห้าสิบ ห้าสิบห้า พอเรากรอกข้อมูลครบแล้วให้ไปที่ Analysis Compare Mean แล้วก็ Paired Simple T-test นะครับ อ่า จากนั้นให้ลากกลุ่มที่หนึ่งไปที่ Variable หนึ่ง กลุ่มที่สองไปที่ Variable สอง จากนั้นกดโอเค อาจจะได้กลุ่มที่หนึ่งมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสอง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ สี่จุดห้าสาม Standard Error Mean อยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ส่วนกลุ่มที่สอง ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก Standard Deviation อยู่ที่ สี่จุดห้าหก Standard Error Mean อยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ครับ ส่วนตารางที่สองคือ พายหนึ่งที่เราคำนวณก็คือ มี correlation เท่ากับจุดเก้าห้า ส่วน sig เท่ากับศูนย์นะครับ ตารางที่สองก็คือจะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวแปรครับ ส่วนตารางที่สามก็คือจะแสดงค่าสถิติ t-test นะครับ แปลความหมายได้ว่าสุกรที่กินรำอย่างเดียวมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสอง กิโล ส่วนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ สี่จุดห้าสาม ส่วนสุกรที่กินรำกับผักมีน้ำหนักเฉลี่ย ห้าสิบห้าจุดหกสอง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สี่จุดห้าหก เมื่อทดสอบความแตกต่างของน้ำหนักสุกรทั้งสองกลุ่มพบว่าแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติระดับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นคือสุกรที่กินรำกับผักมีน้ำหนักมากกว่าสุกรที่กินรำอย่างเดียวครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ